ศรราม เทพพิทักษ์ฟาดอีกสักที แฉแชทสุดแซ่บใครกันยืมเงิน 5,000 บาทได้ไหม เห็นทีงานนี้คงต้องขอใช้คำว่าเปิดศึกอย่างเป็นทางการซะแล้วสำหรับอดีตคู่สามีภรรยา ศรราม เทพพิทักษ์และกุ้งพลอย หรือชื่อเดิมติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ที่ออกมาสาดข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังใส่กัน แบบไม่ยั้งผ่านโลกออนไลน์ จนกลายเป็นมหากาพย์ดราม่าที่บรรดาชาวเน็ตให้ความสนใจ แถมล่าสุดทางด้านของพระเอกหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ก็ยังได้งัดหลักฐานเด็ด ซึ่งเป็นข้อความแชทบทสนทนาบางท่อนบางตอนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการหยิบยืมเงินจำนวน 5,000 บาท อีกทั้งด้านบนสุดของแชทดังกล่าว ยังมีข้อความที่ระบุเอาไว้ด้วยว่าติ๊ก ซึ่งหลังจากที่ศรราม เทพพิทักษ์ได้นำหลักฐานแชทดังกล่าวมาโพสต์ ลงบนในอินสตาแกรมก็มีแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม โดยที่เจ้าตัวก็ไม่ได้มีการโพสต์แคปชั่นหรือคำอธิบายรายละเอียดใดๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้